ข้าวหมกไก่ KFC เหลือๆที่อยู่ในตู้เย็น <laughs> มีน่องไก่โบราณหนึ่งชิ้น มีไก่ป๊อปชิ้นหนึ่งอ่าใส่ลงไป ไก่ป๊อปไก่ป๊อป ถ้าได้พริกน้ำปลาสุดยอด เทอรัวนะมั่วๆกันไป สวัสดีครับ สวัสดีกลับมาพบกับผมนะครับ เทอรัวครัวในคอนนะครับ กับผมโจ๊กโซเชียลนะครับห่างหายก็ไปนานเลยครับ ไม่ค่อยได้มาทำคลิปนะครับ ไม่ค่อยได้มาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าไม่ว่างจริงๆ หรือว่ามีคนอื่นแฮ่ไม่ใช่ครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาทำเมนู ข้าวหมกไก่ KFC เหลือๆที่อยู่ในตู้เย็น <laughs> ชื่อยาวเกินไปหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองมาทำกันดูนะครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ มาดูวัตถุดิบกันก่อน นี่นะครับเศษไก่เหลือๆ ไก่ KFC เหลือๆนะครับ ที่ภรรยาผมบรรจุภัณฑ์ไว้นะครับ น่าจะนานอยู่พอสมควร แล้วก็มีข้าวสารนะครับ ที่ผมจะต้องหุงเข้าไปในหม้อหุงข้าว แล้วก็นี่ครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ แต่สีดำ <laughs> มันชื่อซีอิ๊วขาวนะครับ แต่สีมันสีดำเอออ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปลุยกันเลยดีกว่าว่าจะทำอย่างไร Let's go เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ วันนี้ผมก็จะหุงข้าวครับด้วยหม้อโตชิบ้าของผมเอง <laughs> กินคนเดียวก็สักสองถ้วยแล้วกัน นี่ สองถ้วย ชิวๆง่ายๆ เดี๋ยวล้างก่อน ล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วผมเองก็ ใส่น้ำนะครับ มาสองขีดนิดๆเลยมาหน่อยๆ แล้วก็แน่นอน ใส่ซีอิ๊วขาวที่มี สีดำนะครับ ผมก็ใส่ไปหน่อย ตามใจชอบเราๆนี้ก่อน ปึ้ง นะ ลุยๆเวนะ ตามสูตร <laughs> มีน่องไก่โบราณหนึ่งชิ้น ผมก็ใส่ลงไป นะ ตามเซนส์น่ะโอ้ มีไก่ป๊อปชิ้นหนึ่งอ่าใส่ลงไป อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผลงานจะออกมาเป็นจังใด เช็ดทำความสะอาดซะหน่อยฟืด นะ เหมือนเดิม เปิดหม้อ ปึ๊บ cooking นี่กด cooking เลยแค่นี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาข้าวหมกไก่เหลือๆอยู่ในตู้เย็นของผมเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูพร้อมๆกัน ไป โอ้โห และแล้วก็สุกเป็นที่เรียบร้อยครับ ถ้ามันสุกแล้วมันก็จะขึ้นคำว่า keep warm นะ เมื่อกี้ cooking ไง เมื่อกี้ cooking สุกไว ไว ไวจริงๆ ไวเหมือนโกหก เออ อ่ะ ทีนี้เรามาเปิดดูกันว่านะครับ เวลามันสุกแล้วมันจะเป็นอย่างไร ตึมตะมตึมตึม เจ้าโอ้โห บอกเลยว่าน่ากินเลยทีเดียว โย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  แต่ว่ารูปร่างหน้าตาเฮ้ยกลิ่นใช้ได้กลิ่นใช้ได้เลยบอกเลยกลิ่นใช้ได้ มาดูกันว่า รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วเวลากินจะเป็นอย่างไร ไปกินกันเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาตักใส่ จานกันก่อน ว่า ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย ชิมรสชาติก่อน ก็ได้มาแล้วครับเดี๋ยวมาชิมแบบเพียวๆกันเลย โอ้ชุยๆอ่ะ ดูดิเห็นไหม เห็นควันนะ กินข้าวเปล่าๆดูสิเป็นไง ก็ไม่เค็มมากนะจืดๆนี่ ไก่ป๊อป ไก่ป๊อปไก่ป๊อป อืม ถ้าได้พริกน้ำปลาสุดยอด บอกเลย อืม จริงๆถ้าใครปรุงรสได้ตั้งแต่หุงข้าวนี่ก็จะดี ผมก็เทอรัวนะ มั่วๆกันไป แต่บอกตรงโอเค ถ้าถามผมนะ อืม ก็ไม่ได้เหลือไม่ได้ทิ้งด้วยอืม อีกสักคำ ถ้ามีน้ำพริกนะแจ่วบองหรือน้ำพริกปลาทูนะของยายเขียวจะแจ่มหมดนี่ อืม ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะไปลองทำกันดูบางทีเราอาจซื้อไก่ KFC มานะเรากินไม่หมดนะเราเก็บไว้ในตู้เย็นนะอ่าเสียอะไรแล้วไม่ต้องทิ้งนะเราเก็บมาทำแล้วหุงแบบนี้ได้โอเคเลยบอกเลย รสชาติ very good นี่แค่ใส่ซีอิ๊วขาวธรรมดา อืมอืม ยังไงก็ขอตัวเพื่อนๆนะไปกินก่อนอืม ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะถ้าชอบไงก็กดด้วยวันนี้ก็ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับกับผมโจ๊กโซเชียลนะครับและเทอรัวไปเรื่อยนะครับเทอรัวครัวในคอนอย่างผมนะ ทำมั่วๆแต่กินได้ ไป วันนี้เดี๋ยวขอลาสักคำ ด้วยจังหวะแบบนี้โอ้โห เฮ้ยแต่น่องนี่แซ่บเดี๋ยวสักครู่สักครู่สักครู่ สักครู่ ก่อนจากกันไป นะครับ รักทุกคนเหมือนเดิม อืม ป้าป้าป้าอืมอืม